สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนุชฟอร์ไลฟ์วันนี้ผมแอบมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับโอ้โหมาเยี่ยมชมสวนพริก นะครับแปลงพริกแปลงนี้นะพิเศษกับแปลงอื่นเพราะแปลงอื่นเนี่ย เขาถ่ายทิ้งหมดแล้วแต่แปลงนี้เนี่ย ยังยืนหยัด อยู่ทุกวันนี้ เขาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่ศรีสะเกษทำสวนพริกมาตั้งนานแล้วเพิ่งเจอครับเขาบอกว่าเพิ่งเคยเจอก็โทรหาผมนะดูดิมาเก็บรายการมาถ่ายทำสิว่าพริกที่นี่มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงแล้วมันดกจริงไหมนะครับวันนี้เรามาที่ศรีสะเกษแต่ที่ไหนผมไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปตามเราไปถามกันนู่นเกษตรกรอยู่นู่นตามผมมาเลยครับมาเลยครับเชิญเลยครับตามผมมาโน่นเลย โน่นครับตามหาน้องติ๊กเลย ไป ไปเลยตามมา โอ้โหเป็นไงครับดกไหมครับเนี่ย ดกไหม โอ้ ดกจริงนะไม่ใช่ดกเล่นๆ โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วครับเกษตรกรสวัสดีครับโอ้โห พี่แนะนำตัวกันครับพี่อะไรครับน้องติ๊กนี่จะหนีไปไหนน้องติ๊ก
ผม
ชื่ออะไรครับ
นายสมปองผมไว้ครับ <coughs> ปลูกพริกมาก็หลายปีแล้วล่ะบ่เคยพ้อจังซี่จักเทื่อ
โอ้ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ไอ้บ้านซ้ำตำบลซ้ำ <coughs> อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้เรามาศรีสะเกษเลยนะครับ <coughs> ให้เขาว่าเมืองเลยนะครับที่นี่เลยแต่ผมต้องพูดไทยเนาะอันนี้พูดเลยครับภาษาที่นี่เลยนะครับภาษาที่นี่
พอผมใส่ยาอันนี้มาปลูกได้สิขวบปีแล้วครับ หมากยังสวยยังงามเหมือนเดิมยังดกคือเก่า
เนาะ ปกติแล้วนี่พริกนี่อายุเท่าไหร่นั่นเนี่ย
<laughs> ปกติผมปลูกมากก็
ตัวนี้ครับ
มีนะไอ้ กุมภามีนาก็เริ่มเอาถิ่มแล้ว
เนาะ
ปีนี้
โอ้
ยังคือเก่าอยู่ยังงามคือเก่าอยู่เลยซ้ำพริกใหม่
เนาะเหมือนเลย โอ้ดูดิดูดิดูดิ ดูดิครับนี่ โอ้แล้วเก็บไปกี่เที่ยวแล้วครับเนี่ย
ประมาณ10 กว่าเที่ยวนี่ละคือครับ
ปกติพริกอย่างนี้เนี่ยเก็บไปกี่ครั้งถึงจะเลิกแล้ว
บ่เกิน5 เทื่อ 6 เทื่อนี่ก็เต็มที่แล้ว
เนาะ โอ้แล้วใครแนะนำมาเนี่ยใครแนะนำให้
กะ น้องชายน้องสะใภ้ส่งมาให้ใช้ตอนที่แรกเห็นก็บ่อยากใช้ดอก
นะ
มันบ่คือสิเป็นตานะ
<laughs>
<laughs> พอใส่เข้าไปแล้วโอ้ติดใจเลย
นะ
สีดลงบ่เกิน3 มื้อ
อืม
3 มื้อ 4 มื้อนี่เห็นผล
อืม อืม
ผิดหูผิดตาขึ้นทันทีเลย
อืมจากต้องถ่ายทิ้ง เพราะว่าตอนนั้นที่มาฉีดครั้งแรกเนี่ยพริกเป็นยังไงบ้างครับพริกเป็นยังไงบ้าง
พริกก็เริ่มงอหน่วยเริ่มงอนี่ เริ่มงอจังซี่ละ
นี่นะครับเริ่มอย่างนี้
เป็นยางหลายแห้ง
นี่เป็นอย่างนี้ เอา
พอได้ตัวนี้ลงไปสีเท่านึงบด
ต้นไหนฮะต้นไหนต้นไหน นี่นุชฟอร์ไลท์นี่นุชฟอร์ไลท์ สูตรหนึ่ง อันช่วงแรกๆที่ใช้เนี่ยใช้ตัวไหนก่อน
ใส่ทั้ง3อย่างครับ
สามอย่างเลยโอ
เพราะว่า
้สามอย่างเอามาทดลอง
พริก เอามาทดลองเพราะว่าพริกเก็บได้ประมาณ3เทื่อนี่แหละคือ
อ๋อ
หน่วยเริ่มงอเริ่มหยังมันเป็นสนิมหลาย
อืม
เอาจังไดน้อก็ น้องไผ่น้องชายเอามาใส่ก็เลยลองเบิ่ง
น้องสะใภ้ชื่ออะไรฮะเนี่ยหรือคนนี้ป่ะเนี่ย
คนนี้แหละครับ
แนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ กัญจารีเจริญลบค่ะ เป็นตัวแทนอยู่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
โอ้จากกำแพงเพชรนะครับมาที่นี่เลยนะมายิงตรงมาที่ศรีสะเกษเลยเพราะอะไรมาที่ศรีสะเกษครับ
<laughs> บ้านแฟนอยู่นี่
หวายนะครับคนเก็บตังค์หรือว่าคนอ๋อเขาเรียกฝ่ายไล่ อันนี้ฝ่ายไล่อยู่นี่นะครับฝ่ายไล่อยู่นี่ฝ่ายไล่อยู่นี่ ก็มาแนะนำที่แรกมาแนะนำนี่เชื่อไหม
ก็บ่อยากสิเชื่อดอกเพราะมันเบิ่งสมยาลงไอ้ในถังมันซ้ำสีน้ำซื่อๆ
<laughs> มันจะเหมือนน้ำนะครับ
มันสิ
มันจะเหมือนน้ำใสๆนะครับแต่ว่าของนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเขาว่าโดสมันสูง แล้วก็พอไปฉีดกี่ครั้ง
เพราะ ฉีดลงเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะเห็นผลบ่เกิน4มื้อ
อืม อืม
คันพริกบ่เป็นโรคเป็นหยังได
อืม
เห็นผลทันที
อืมนี่ฮะคือจุด เด่นๆนะฮะเพราะว่าคือตามหลักแล้วนะพริกที่เขาใช้ก็เกินไม่เกิน 5-6 ครั้งนะฮะที่เขาจะเก็บแล้วก็เขาก็จะปลูกใหม่หรือว่าทำลายแล้วก็ปลูกใหม่ใช่ไหมครับแต่อันนี้เขาไปฉีดเหมือนเดิม
อันนี้สิขวบปีแล้วครับ
โอ้โห
เหลืออีกเดือนหนึ่งเดือนสองก็ขวบปี
โอ้ มันจะครบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
สิครบปีแล้ว
แล้วดูดิครับซูมไปเนี่ยนะครับซูมไปฮะพริกสวยไหมครับน่าดูแล้วยังออกดกดกขนาดนี้แล้วจะอีกคิดว่าอีกกี่มีดครับเนี่ย
อีกสิอยู่ประมาณหลายเมตรเติบ
สงสัยผมต้องเกณฑ์คนพิจิตรมาเก็บแล้วครับเนี่ย <laughs> เกณฑ์กำแพงด้วยนะครับกำแพงเพชร มาด้วยแล้วก็พิจิตรด้วยดูแล้วจะเก็บทันไหมครับเนี่ย
ทันครับ
เพราะตอนเช้ามาสังเกตแล้วมันจะเป็นไงบ้างเวลาฉีดไปแล้วตอนเช้ามันจะเป็นไงบ้าง
ตอนเช้ามันก็เฮาก็สิสังเกตเบิ่งยอด
นี่นะ
เขานี่ละ
เนี่ยนี่ฮะใช่ไหม
มันสิอ่อน
โอ
มันสิ้ใสขึ้นเลย
แล้วมันติดดอกไหม
ติด
ดอกสวยไหมครับ
ดอกสวย
โอ้ติดดอกแล้วอย่างเงี้ยได้เม็ดแน่นอน
ได้
โอ้โหแล้วผสมอย่างผสมเท่าไหร่ครับ
ผสมกับไอ้ยางละ5 ซีซีครับมันสมน้อยหน่อยก็สิว่า
5 ซีซี
<laughs> มันสิได้ผลบ่น้อเนาะตอนแรกว่า
<laughs> เออใช่ใช่
พอลองตัดสินใจฉีดเบิ่งว่าน้องชายน้องสะใภ้อุตส่าห์เอามาให้ลองมันก็น่าว่า
เออ อ่าอ่า อ่าอ่า
มันก็บ่คือสิ งามพอดีแต่มันฉีดลง
เออ
ไปบ่เกิน3มื้อ4มื้อมันแตกต่างขึ้นทันทีเลย
อืม โอ้เห็นแล้วนะ คือเห็นความชัดเจนความแตกต่างถึง คุณภาพของสินค้านุชฟอร์ไลฟ์ใช่ไหมทั้งสูตร1สูตร2แล้วมีตัวเคล่า ใช่ไหมฮะไอ้นี่ตัวกันเชื้อราอันนี้ตัวกันเชื้อรากับแบคทีเรียนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้จะช่วยเรื่องใบนะครับเรื่องรากนะครับช่วยให้ติดกิ่งก้านสาขาอันนี้จะช่วยติดตาดอกเพราะเขาใช้3ตัวเลยมันจะผสมเพราะว่าพริกตัวนี้น่ะ มันเติบโตแล้วมันต้นมันใหญ่แล้วอายุขวบมันเกือบปีแล้วใช่ไหมครับ
เกือบปีแล้วอีกเดือนหนึ่งเดือนที่สองก็ขวบปีแล้ว
เราถึงบำรุง นั่นเห็นไหมครบ1 ขวบปีแล้วนะครับต้นยังสภาพสวยอยู่เลยแล้วใบก็สวยใบยังเป็นใบมันถูกไหมฮะ
ครับ
นั่นนะโอ้โหแล้วอย่างนี้ประทับใจไหม
ประทับใจ
100% ไหมครับ
100%
100% เลยโอ้โหแล้ว
100% เลย
ฝากแนะนำต่อกับเกษตรกรในเขตพื้นที่ใกล้ๆแล้วก็จังหวัดใกล้ๆเคียงหรือว่าทั่วประเทศเลยครับฝากแนะนำนิดนึงนะเพราะว่าเชิญมาใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์หน่อยฮะ
คันได้ใช้อันนี้ไว้คือพวกพริกพวกไอ้บักเขือจังซี่ บ่ผิดหวังดอกครับ คัน พริกบักเขือบ่เป็นโรคกัน ต้องฉีดอันนี้ก่อนกันไว้
โอ
คัน้ฉีด แต่แรกโอ้ยสิดีแห้ง
แน่
นี่มันได้เก็บหลายเทื่อแล้วมาฉีดบ่คิดว่ามันสิฟื้นขึ้นซ้ำนี่
โอ้นี่พื้นที่กี่ไร่ครับนะกี่
3 ไร่กว่าครับ
3 ไร่กว่า ถ้ารวมๆแล้วได้ไปกี่ตันแล้วครับ
โอ้ นับบ่ได้งวดก่อนนี่ได้5 ตัน 4
โอ้โห5 ตัน 4
งวดเดียว
ครั้งเดียวว่า5 ตัน 4ในพื้นที่3 ไร่ โอ้โห เซอร์ไพรส์ Amazing มาก พริกนุชฟอร์ไลฟ์ได้ผลจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจแล้วก็จะอยากจะมาขอคำแนะนำแล้วก็ติดต่อของพี่นี้ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์
080
080
727
727
7499
7499โอ้โหเลขสวยนะอีกครั้งครับ
080
ครับ
727
ครับ
7499
ครับผมชื่อคุณพี่
และ สมปองพรมใบครับ
อ๋อพี่สมปองและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณกัญญารีนะครับ
เบอร์โทร
ถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจแล้วแนะนำ
ค่ะ 084-577-0932 ค่ะ
อ๋ออีกครั้งครับ
084-577-0932 ค่ะ
โอ้โหอันนี้ครับเป็นความประทับใจของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็จังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงที่ท่านใดที่ยังไม่เคยใช้แล้วก็ยังไม่เคยที่จะเจอฮอร์โมนนี้ search ไปนะครับ search ไปในYouTube นะครับพิมพ์คำว่านุชฟอร์ไลฟ์หรือว่าเกษตรต้นทุนต่ำก็ได้นะครับหรือว่าสมบัติทองเงินและสมบัติทองเงินเนี่ยจะอยู่ในเพจนะครับเกษตรต้นทุนต่ำ แล้วก็จะติดต่อสมบัติได้ก็คือ 0841532644 วันนี้ครับสมบัติทองเงินก็ขอขอบคุณมากนะครับเกษตรกรแล้วก็ผู้แนะนำด้วยที่พาเรามาที่จังหวัดศรีสะเกษเลยแล้วก็มาให้เกษตรกรใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์แบบได้ผลนะฮะ ประทับใจมาก Amazing มากนะครับก็วันนี้นะครับสมบัติทองเงินก็จะจบรายงานนะครับภาคสนามเพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับแล้วเราจะรวยไหมครับเนี่ย
โอ้คันได้จังซี่ก็คิดว่าสิให้แหน่น้ำหมู่อยู่ติ
<laughs> รวยครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ